ได้เลย 20 ต่อบริการกันแล้วค่ะ 20 ต่อบริการคันนี้ค่ะซินแมสเปคค่ะคันนี้ 2.5 slx คันนี้ค่ะปีจะได้เป็น2009เครื่องยนต์200 cc คันนี้ค่ะได้ใหม่เล่มเดิมรายการเต็มค่ะคันเล่มใหม่เล่มเดิมรายการเต็มคันนี้นะคะคันนี้ดูรถสำรถได้เลย
หัวเกียร์เปลี่ยนมาแคปหลังตีเป็นตู้ลำโพงมาค่ะ
แคปหลังติดเป็นตู้ลำโพงและหัวเกียร์เป็นมาด้วยนะสำหรับคันนี้ค่ะคันเล่มใหม่เล่มเดิมรายการเต็มต้องรับและราคานี้ 80,000 บาท
เปิดเลยค่ะ
เปิดราคาเลย
รับเลยไหม
มาเลยค่ะลูกค้าค่ะไม่ต้องรอไปกับมิสซิกออนไลน์เข้ามาแล้ว ขอบคุณออนไลน์ค่ะเป็นออนไลน์มาแล้วนะที่ร้านค้าซื้อต่อไหมซื้อต่อ bid ได้ยกได้ไม่ต้องรอค่ะ82,000ราคาเป็นออนไลน์ราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อกันได้ค่ะ82,000ราคาเป็นราคาซื้อต่อไหมคะ bid ได้เชิญได้ยังซื้อได้แน่นอนค่ะ82,000มาแล้วค่ะ82,000บาท82,000 82,000มานับเตะ82,000มานับสอง82,000บาทลูกค้า84,000ราคาเป็นราคามากกว่านี้เชิญได้ค่ะ84,000บาท84,000 6,000ราคาเป็นราคา86,000มากกว่านี้เชิญได้ค่ะ86,000บาท86,000 86,000นับเตะ
นับหนึ่ง
86,000 นับสองออนไลน์ซื้อต่อ
นับสอง
bid ราคามาได้เลยมีอีกไหมคะมากกว่านี้รีบตัดสินใจนะ ออนไลน์ 30412ซื้อต่อ bid ราคาได้เลยไม่ต้องรอมากกว่านี้เชิญได้ค่ะ86,000 บาท นับ 3คล้ายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะ 86,000 บาทที่ออนไลน์ป้ายหมายเลข 30095 30095 ประมูลได้ไปนะคะ 86,000 บาท ขอบพระคุณคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ